ครับสวัสดีกันทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ช่อง บ่าวเอ็มนะครับผมก็วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูเป็นชุดโซล่าเซลล์นะครับผมชุดนี้ก็จะเป็นชุดแผงโพลี8แผงนะครับผมใช้ปั๊ม เมื่อก่อนอันนี้จะเป็นแผงเก่าของทางลูกค้านะครับผมซึ่งลูกค้าก็ได้ซื้อมาติดตั้ง ทำหา submerse ไฟฟ้าของลูกค้านะครับผม ซึ่งก็ใช้มา ในระยะเวลาหนึ่งนะครับผม ก็ เกิดการ พูดง่ายๆว่าปั๊มไฟฟ้าเสียนะครับผมก็ตัวแปลงเสียก็ใช้ไม่ได้นะครับผมก็เลย ได้โทรมาสอบถามผมแล้วก็จ้างผมทำแท้งน้ำด้วยนะครับผมก็เลยแนะนำไปว่า ทำไมไม่เอา submerse โซล่าเซลล์ไปเลยนะครับผมใช้ submerse โซล่าเซลล์ไปเลยนะครับผม ข้อดีของการใช้ submerse โซล่าเซลล์นะครับผม1นะครับผมมันจะประหยัดแผงนะครับ ประหยัดแผง นะครับแล้วก็น้ำก็จะไหลดีกว่า อย่างแดดอ่อนๆน้ำก็ไหลนะครับผม ก็ ลูกค้าก็เลยสั่งเป็นตัวปั๊มนะครับผมเป็นปั๊มโซลาร์เซลล์ตัวใหม่มานะครับผมแล้วก็ ให้ผม มาติดตั้งให้แล้วก็ย้ายโครงสร้างก็ช่างกำลังทำย้ายโครงอยู่ตรงนู้นนะครับผมไกลๆ ตอนนี้ก็กำลัง test ระบบปั๊มแล้วก็ระบบน้ำอยู่นะครับผมซึ่งอันนี้บ่อนี้ มันจะเป็นบ่อพึ่งเป่านะครับผมน้ำ จะยังไม่สะอาดพอดีเขตทางนี้นะครับผมแถวอำเภอหนองยาไซนะครับผม ติดกับแถวดอนเจดีนะครับ ก็โซนทางนี้นะครับผมค่อนข้างที่บ่อที่จะเป็นทรายนะครับผม ซึ่ง submerse ไฟฟ้านะครับผมมันจะเสียบ่อย submerse ไฟฟ้านะครับ ไม่ใช่ว่าผมโทษว่า submerse ไฟฟ้าไม่ดีนะครับผมแต่ มันก็ มันมีจุดนะครับผมจุดบอดที่มันเสียง่ายตรงที่ถ้าเป็นบ่อทรายนะครับบ่อทรายก็คือ submerse ไฟฟ้านะครับผมส่วนใหญ่นะครับเขาจะไม่มีตะแกรงกรองทรายนะครับ ตะแกรงกรองทรายก็คือ ตรงที่น้ำเข้าตัว submerse นะครับผมเขาจะไม่มีตะแกรงเขาจะเปิดรูโล่งเลยนะครับผม ซึ่ง ถ้าเราดูดบ่อทรายถ้าทรายเข้าบ่อได้นะครับผม มันจะเป็นทรายเม็ดใหญ่ที่เข้าบ่อได้มันก็จะทำให้ submerse เสียเร็วนะครับผม แต่ถ้าเป็นตัวของโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์เขาจะมีตะแกรงกรองนะครับ ซึ่งมันจะไม่เสียนะครับ ก็ฝากนะครับผมที่พี่น้อง เกษตรกรหรือว่าพี่น้อง ท่านใดนะครับผมที่กำลัง จะ ติดโซลาร์เซลล์นะครับผมแล้วมีปั๊มไฟฟ้าอยู่แล้วนะครับผม ก็ผมแนะนำเลยครับก็ดึงขึ้นเลยครับปั๊มไฟฟ้าเอาโซลาร์เซลล์ลงนะครับผมทุกวันนี้นะครับผม ปั๊มโซลาร์เซลล์มีหลากหลายหลัก มากมายนะครับผมหลายยี่ห้อหลายรุ่นนะครับผม อยู่ที่เราเลือกใช้นะครับ ก็ ผมไม่ได้ บอกว่า ตัวผมดีนะครับผมแต่ว่าก็คือแนะนำก็ดูช่างนะครับผม ดูที่เขามีฝีมือทำเขารู้จริงหรือเปล่า รู้เรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์มากแค่ไหนนะครับผมอย่างที่มาทำให้พี่เขาก็ช่างเขายังมีประสบการณ์น้อยนะครับผมเขายังไม่เข้าใจ ก็คือเอา8แผงนะครับผมมาทำหาปั๊ม ไฟฟ้า2แรงนะครับผมถามว่ามันได้ไหมได้ครับในขณะที่แดดดีๆแต่แดดอ่อนมันจะดูดไม่ขึ้นนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับผมฝากทุกคนไว้นะครับ ก็เลือกช่าง เลือกดูตรงที่ช่างเขามีประสบการณ์นะครับผมเขาผ่านงานด้านนี้มาอย่างตัวผมก็ไม่ได้เก่งนะครับผมแต่ว่า ผมทำได้นะครับผมทำได้หมดทุกตัวนะครับผมไม่ว่าจะเป็นระบบไหนนะครับผมเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์ ก็โทรมาสอบถามผมได้ 0961495719 นะครับผม ครับ ตอนนี้ก็กำลัง test น้ำลองน้ำกันอยู่นะครับผมสำหรับน้ำบ่อนี้นะครับผมก็ได้ชั่วโมงละ 8,000 ลิตรนะครับผมต่อชั่วโมงนะครับ อัตราการดูดของปั๊มก็ดูดได้ 12,000 ลิตรต่อชั่วโมงนะครับผมแต่ว่า มันก็ดูดตามน้ำในบ่อของเราถ้าน้ำเรามี 8,000 มันก็เอาขึ้นมา 8,000 นะครับผมแต่ถ้าเรามี 12,000 มันก็จะเอาขึ้นมา 12,000 นะครับผม สำหรับ บาดาลบ่อนี้นะครับผมเจาะลึกลงไป38เมตรนะครับผมหย่อนจริงหย่อนอยู่ที่36เมตรนะครับผม ก็ ทำไมถึงหย่อนไม่สุดนะครับผมก็เราต้องเผื่อดินถล่มเผื่อทรายถล่มด้วยนะครับผมถ้าเราหย่อนไปถึงพื้นเลย วันหนึ่งเกิดการ ทรุดตัวของทรายหรือว่าทรายเข้าบ่อนะครับผมมันก็จะเข้าไปถมตัว submerse มันจะทำให้เรา นะครับผมดึง submerse เราไม่ขึ้นนะครับผมเราก็จะต้องทิ้งตัว submerse ลงไป ในบ่อแล้วก็ต้องเจาะบ่อใหม่นะครับผม ก็ นะครับผมเป็นประสบการณ์ของช่างแต่ละคนนะครับผมแต่ละคนก็เจอ ปัญหามา คนละอย่างนะครับผมแต่ละหน้างานแต่ละงานมันไม่เหมือนกันนะครับผม วันนี้เราทำบ่อทรายวันหน้าเราทำบ่อหินนะครับผม บ่อหินกับบ่อทรายมันก็ คนละอย่างนะครับผมสำหรับบ่อหินมันก็จะมีหินประเภทหินไหลแล้วก็ หินแข็ง เป็นตาน้ำเลยเป็นตาน้ำใหญ่เลยอันนั้นไม่พังก็มีนะครับผม ก็ฝากไว้นะครับผมฝากถึง เกษตรกรทุกคนนะครับผมที่กำลังมองหาชุดปั๊มโซล่าเซลล์ นะครับผมก็เลือกใช้ ของที่มีคุณภาพเลือกดูที่ร้านที่เขารับประกันสินค้านะครับผม สำหรับวันนี้นะครับผม ก็พาไปดูคร่าวๆแล้วก็ ฝากอีกตัวนะครับผมตัวนี้นะครับผมจะเป็น submerse สเปค ดูดลึกได้100 เมตรนะครับผมทำไมถึงเลือกใช้เป็นตัว100 เมตร อันนี้ผมจะส่งดันไกลนะครับผมซึ่งจะดันไปหาแท้งน้ำผมก็อยู่ข้างหน้า ข้างบ้านพี่แกก็ระยะทางการเดินก็ประมาณ120 เมตรนะครับผม ทำไมผมถึงเลือกใช้ต้องใช้ submerse ตัวที่ดูดลึก คือถ้าเป็น submerse ดูดลึกนะครับผมใบพัดมันจะเยอะ นะครับ แล้วก็ อัตรา การส่งน้ำหรือว่าดันน้ำมันจะดันไปได้ไกลนะครับผม ก็ฝากนะครับผม 0961495719 นะครับผมสำหรับชุดโซล่าเซลล์นะครับผมก็รับติดตั้งเหมือนกันนะครับ ครับก็ ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับผมสำหรับชุดโซล่าเซลล์ ก็อย่างที่ผมบอกตั้งแต่ต้นคลิปนะครับชุดโซล่าเซลล์ชุดนี้ก็จะเป็น ชุดเก่าของเจ้าของนะครับผม ก็ตอนนี้แผ่นก็สกปรกเปื้อนนะครับผมก็กำลังจะให้ช่างเขาทำความสะอาดนะครับทำความสะอาดก็ง่ายๆนะครับ ก็เอาน้ำมาสาดแค่นี้นะครับ นี่คือวิธีการทำความสะอาดแผ่นนะครับผมสำหรับพี่น้องนะครับผมเกษตรกรท่านไหนนะครับผมที่มีแผ่นอยู่แล้ว แผ่นเปื้อนแผ่นสกปรกนะครับผม มันก็จะทำให้การรับแสงนะครับผมมันรับได้ไม่เต็มที่ เราก็แค่หาน้ำหาอะไรมาสาดทำความสะอาดมันนะครับผม ครับ สาดไปเลยนะครับผมสาดไปเลยไม่ต้องกลัวนะครับ ครับก็สำหรับนะครับตัวแผงนะครับก็จะเป็นแผงโพลี8แผงนะครับผม ก็สำหรับคนที่จะซื้อนะครับผมคือ ผมไม่แนะนำนะครับผมสำหรับถ้าจะทำหาปั๊มน้ำผมไม่แนะนำให้เอาเป็น แผงโพลีนะครับผมแนะนำให้เป็น mono จะเป็น mono half cell หรือว่า จะเป็น full cell ได้หมดนะครับผมแต่ขอให้เป็น mono นะครับผมคือการรับ การผลิตกระแสนะครับผม มันต่างกันนะครับผมก็อย่าง วัตต์นะครับผม poly ก็330ส่วนใหญ่จะเป็น330นะครับผม อย่าง mono มันก็มีหลากหลายครับทั้ง400นะครับผม400 360 370 380นะครับผมเราเลือกใช้ ก็อย่างผมแนะนำให้เป็น mono นะครับ อ่ะทีนี้ ทำไมผมถึงว่าแผง poly ไม่ดีนะครับผมเดี๋ยวบางคนเขาจะว่า ก็จากประสบการณ์นะครับผมที่ผมใช้จริงๆเลย ใช้ด้วยตัวเองนะครับผมแล้วก็ไปติดตั้งด้วยตัวเองนะครับผม คือเคยลองมาใช้แล้วนะครับผมปรากฏว่ามันไม่ work นะครับ ก็ดูกันง่ายๆนะครับผม อ่ะตอนนี้นะครับผมตอนนี้แดดบดนะครับผม แดดบด โวลต์ตก นะครับ แอมป์เหลือ 1.9 นะครับผมซึ่ง ถ้าแดดบดแบบนี้ ก็คือหมายถึง น้ำจะไม่ไหล นะครับผมแต่ถ้าเป็นแผง mono half cell นะครับผมถ้าแดดบดแล้วใช้8แผงเต็มสเปคแบบนี้นะครับผมขั้นต่ำต้องมี3แอมป์ขึ้นนะครับผมแต่ตอนนี้ก็ นะครับ ได้อยู่แค่ 1.87 แอมป์นะครับผมก็คือ เป็นแผงที่จ่ายแอมป์น้อยนะครับผมเวลาที่ไม่มีแสงนะครับผม อย่างแดดจัดๆก็ อยู่ได้ประมาณ6แอมป์กว่าๆไม่ถึง7นะครับผมอย่างถ้าเป็น mono มันก็จะอยู่ประมาณ8แอมป์นะครับผมรอบมอเตอร์ก็จะวิ่งอยู่ประมาณ 3,800 3,900 อันนี้ก็จะอยู่แค่เต็มที่เลยเมื่อเช้าที่ผมดูนะครับผมอยู่ที่ 3,300 นะครับผม ก็ เลือกซื้อของเลือกดูนะครับผมดูของที่มันมีคุณภาพนะครับผมสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นปั๊ม submerse นะครับผมที่ลูกค้าสั่งจากผมมานะครับผม ก็จะเป็น submerse ยี่ห้อเฮนดูโรก็คือ2แรง2ระบบนะครับผม2ระบบหมายถึงอะไรนะครับผม คือ2ระบบก็มันสามารถเอาไฟฟ้า คือไฟบ้านเราไฟ220นะครับก็คือมาขับเคลื่อนปั๊มน้ำตัวนี้ได้ด้วยขณะที่ ไม่มีแสงหรือว่าเราอยากใช้ตอนกลางคืนนะครับผมเราก็เอาไฟฟ้าขับใช้ได้นะครับผม แต่ ก็คือถ้าเราเอาไฟฟ้ามันก็จะเปลืองค่าไฟอีกนะครับผมถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องใช้มันนะครับผมเราก็ใช้แค่โซล่าร์เซลล์อย่างเดียว นะครับเราก็จะประกอบเข้าตู้แบบนี้ครับผมแบบนี้สวยๆ ก็ไม่ต้องห่วงนะครับผมเราจะมีสติกเกอร์นะครับผมติดบอกลูกค้านะครับผม เผื่อ ลูกค้าเป็นคนเฒ่าคนแก่นะครับผมไม่เข้าใจก็เราก็จะมี คือเป็น สติกเกอร์ติดนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นเบรกเกอร์โซลาร์เซลล์อันนี้ก็จะเป็นไฟฟ้า นะครับ อ่ะเดี๋ยวจะพาไปดูว่า submerse ตัวนี้มันจะดันได้ไกลแค่ไหนเดี๋ยวรอแดดมาสักครู่นะครับตอนนี้แดดบดนะครับ ครับก็อันนี้ก็จะให้มาดู ในการทำงานของทีมงานของพวกผมนะครับผมเรื่องการวางท่อหรือวางระบบนะครับผมคือถ้าจ้างผมแล้วไม่ผิดหวังนะครับผมก็คือ ผมจะทำให้มาตรฐานแบบนี้นะครับผมสายไฟผมจะร้อยท่อทุกเส้นนะครับผม อันนี้จะเป็นสายปั๊มแล้วก็เป็นท่อนะครับผม ก็เราก็จะเดินร้อยท่อ ส่วนตรงนู้นจะเป็นข้ามถนน ผมก็จะขุดฝังท่อให้นะครับผมฝังแค่ข้ามถนนนะครับผมทำไมผมไม่ฝังทั้งหมดก็คือเวลาท่อมันแตกหรือว่าอะไร มันมีจุดรอยรั่วรอยที่เราต่ออาจจะ ท่อมันเข้าไม่สนิทมันอาจจะมีรอยรั่วรอยอะไรนะครับผมซึ่งถ้าเราถมมันจะแก้ไขยากนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นตัวที่เดินท่อมา จากบ่อบาดาลบ่อบาดาลก็จะอยู่ตรงโซนตรงนู้นนะครับผมเลยแผงโซล่าเซลล์ไปเราก็จะเดินท่อมา ไอ้ท่อเหลืองๆนี่ก็จะเป็น สายลูกลอยนะครับผม ที่วิ่งไปหาตัวแทงน้ำก็คือผมก็จะร้อยหมดทุกสาย นะครับผม ก็คือถ้าจ้างผมนะครับผม ไว้ใจผมได้เลยนะครับผม ก็คืออย่างที่บอกครับถ้ามันงานผมออกมาไม่ดีนะครับผมลูกค้าไม่ประทับใจเขาก็ไม่อยากจ่ายเงินนะครับผม คือถ้าผมทำงาน มาร้อยแบบนี้นะครับผม ลูกค้าเขาก็เต็มใจที่จะจ่ายเลยนะครับผม ก็ฝากนะครับผม ฝากหลายๆอย่างนะครับผมก็เลือกดูช่างนะครับผมเลือกดูที่ เขา มีความรับผิดชอบนะครับผมไม่ต้องเอาคนที่เขาดังหรือว่า คนที่เขาไม่ดังเขาอาจจะทำงานดีก็มีครับผมส่วนคนที่ดังเขาอาจจะทำงานดีก็มีนะครับผมแล้วแต่ช่างแต่ละคนนะครับผม มันไม่ได้เกี่ยวกับช่างดังหรือไม่ดังนะครับผม ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผม ตอนนี้น้ำก็น่าจะไหลขึ้นแท้งแล้วนะครับผมตัวแท้งก็จะอยู่นู่นนะครับเห็น สุดสวนมะนาวนะครับก็เดี๋ยวอันนี้ ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวจะถ่ายคลิปต่อไปเป็นตัวแท้งน้ำให้ดูนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ